สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมต้นเคปกูดเบอร์รี่ หรือว่าต้นโทงเทงฝรั่งนะคะ ที่ได้ทำการปลูกมาตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตอนนี้อายุต้นเบอร์รี่ก็ประมาณเจ็ดเดือนครึ่งแล้วค่ะ กำลังออกติดดอกออกผลนะคะ ผลผลสวยมากค่ะ โตมาก อันนี้เขาเริ่ม เขาเริ่มติดตอนที่ว่าอายุได้หกเดือนนะคะ เดือนที่หกเขาก็เริ่มติดติดลูกนะคะ ต้นต้นนี้ปลูกมาประมาณเจ็ดเดือนครึ่งแล้วค่ะ ปลูกทางทางภาคอีสานนะคะ ปลูกที่ทำงานค่ะ เนี่ยค่ะกำลังติดดอกเยอะเลยค่ะ ติดดอกเยอะ แล้วก็ใช้เวลานานมากเลยนะคะกำลังทยอยติดลูกค่ะ ลูกสวยมาก เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เคปกูดเบอร์รี่ลูกใหญ่มาก ต้องมารอชิมดูนะคะว่าเราปลูกทางภาคอีสานเราจะสู้ปลูกบนดอยได้ไหมนะคะ รสชาติกำลังติดลูกเลยค่ะ เนี่ยค่ะกำลังติดลูกเลย ต้องมารอลุ้นรสชาตินะคะ สวยมากค่ะ ต้นเคปกูดเบอร์รี่นะคะ ต้นสมบูรณ์มาก โตมาก แล้วก็ติดลูกแล้วนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ